มีหมัดมีศอกนี่คอยบวกอยู่โคชิเอาละครับขยับเข้าไปแม่ดูจังหวะบวกศอก เริ่มจะเล่นเกมเหมือนกันครับเพชรสีแดงโคชิยกนี้ต้องมาชกในเกมตั้งรับแม่ดักแทงเม็ดนี้สวยนะครับเอาละครับใน เริ่มจะล็อกจะปล้ำในตีได้เหมือนกันนะครับเพชรสีแดง
เอาละครับเพชรสีแดงนี่ตั้งแต่ยกนี้เป็นต้นไปนี่เครื่องเขาจะเริ่มติดแล้วก็น่ากลัวขึ้นตามลำดับนะครับ โคชิแข้งซ้ายฝีมือโอ้ยบวกศอกโอ้เอาละครับ ศอกมาแล้วครับใครน็อกนี่ขั้นต่ำ 25,000 มีแน่ครับแล้วดูออกอาวุธกันแบบนี้เปอร์เซ็นต์ 25,000 ก็มีสูงครับ
โอ้ยนี่ครับ ว่าเราทั้งคู่มาประเภทหัวใจนี่ 100% เลยครับ โอ้ยเสียบเข่า ตั้งศอกโอ้โหเดี๋ยวดูครับเชื่อว่าอย่างน้อยน่าจะเห็นเลือดแล้วครับแลกกันแบบนี้นี่ครับเพชรสีแดงเพชรสีแดงเดี๋ยวดูของโคชิบ้าง โคชิ ดูมาตอนนี้โอ้ยโอ้ยนี่ครับศอกขวาโอ้โห ยุติเลยครับ
โอ้โหเต็มปลายคางนะครับจังหวะบวกศอก ของเพชรสีแดงนะครับนี่นะครับไม่ทันระวังแล้วครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับ
โอ้นี่ครับ ว่า ก็ประเภทนักสู้นักบู๊ด้วยกันแหละครับเดี๋ยวดูจังหวะไฮไลท์มาช็อตเด็ดๆช็อตสวยๆแบบนี้โอ้โหแต่ว่าโปรโมเตอร์ผู้จัดโปรโมเตอร์หนุ่มโบ๊ทครับมาควักทันทีครับ 25,000 บาทโอ้ดูครับโคชิ ตายังลอยอยู่เลยครับ ว่าจังหวะหลวมหน่อยเดียวเองครับโอ้โหศอกมาเลยครับ นี่ครับยิ้มกลิ่มเลยเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ โอ้โห นี่ครับนี่ต้องขอบคุณทีมงาน True4U ช่อง 24 ครับพร้อมพี่ผู้กำกับของเราครับพี่ต่อศักดิ์ปุษปาคมดูครับศอกนี้ครับศอกเดียวเรียบร้อยเลยครับ เต็มเต็มเลยครับโอ้โห
เรียกว่า พยายามจะขึ้นนะครับแต่ว่ามันเต็มจริงๆนะครับหัววาดพื้นลงไปนะครับ ดูนะครับจังหวะจะเข้าไปบวกเขาแล้วครับแต่ว่าเป็นเพชรสีแดงที่แม่นกว่านะครับ ตีนะครับแม่เต็มปลายคางจริงๆนะครับเม็ดนี้
โอ้นี่ครับ กรรมการก็ เข้าไปดูนับสับมือนับได้ถึง3ถึง4แล้วก็ยุติเลยครับโอ้โห